แนะนำตัว
ค่ะ ชื่อนุ่นชุติมาอินทกาศค่ะ
อินสตาแกรมชื่ออะไร
อืbpuinun บีปุยนุ่นเลยค่ะ
อายุ
อายุ 20 ปี
การเรียน
เรียนที่ภูเก็ตค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต คณะวิทยาการการจัดการ สาขานิเทศศาสตร์ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรียนคณะนี้
เพราะว่ารู้สึกว่าชอบเกี่ยวกับเบื้องหลัง เกี่ยวกับงานนิเทศศาสตร์
วิชาที่ชอบ
ก็จะเป็นวิชาถ่ายภาพค่ะ เพราะรู้สึกว่าอยากถ่ายทั้งคน ถ่ายทั้งบรรยากาศ ถ่ายทั้งวิว ก็เลยชอบเป็นพิเศษค่ะ ปักใจที่จะลงเรียนคณะนี้ค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวที่ชอบ
ชอบที่เที่ยวที่เป็นแบบทะเลภูเขากึ่งๆอะค่ะ
ดอกไม้ที่ชอบ
ดอกไม้ที่ชอบดอกไม้คือกุหลาบค่ะ
อาหารที่ชอบ
ชอบเป็น แกงส้มค่ะ
การ์ตูนที่ชอบ
การ์ตูนที่ชอบชอบเรื่องโดเรมอนค่ะ
สีที่ชอบ
สีที่ชอบก็จะเป็นสีเหลือง สีขาว สีดำค่ะ
เพลงที่ชอบ
เพลงที่ชอบก็จะเป็นเพลง Thank you ค่ะ ของเพลง GOT7
สัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยงไม่มี ถ้าเลี้ยงตัวเอง ถ้าเลี้ยงแบบที่ตัวเองเลี้ยงนะไม่มี แต่ถ้าที่บ้านก็จะมีหมา มีแมวค่ะ
สิ่งที่กลัว
สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือกลัวผี ค่ะ
เลือดกรุ๊ป
เลือดกรุ๊ปโอค่ะ
สามสิ่งที่ขาดไม่ได้
โทรศัพท์ หูฟัง แล้วก็กุญแจรถค่ะ
อยากมีพลังวิเศษอะไร
อยากมีพลังวิเศษที่ให้ตัวเองสามารถแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเลย
แอปที่ใช้บ่อยที่สุด
จะเป็น Instagram ค่ะ
เป้าหมายที่อยากให้เป็นจริง
อยากทำให้ครอบครัวสบายค่ะ มีบ้านมีรถ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะแก้ไขอะไร
รู้สึกว่าไม่อยากแก้ไขอะไรเลยค่ะ เพราะถ้ามันไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็จะไม่เป็นบีปุยนุ่นในวันนี้
คำพูดติดปาก
ก็จะเป็นคำพูดที่แบบแขเขาเลยแอ้
ให้ระดับความขี้เกียจตัวเอง
8.5 ค่ะ
เรียนออนไลน์เป็นยังไงบ้าง
น่าเบื่อมาก งงไปหมด อยากกลับไปเรียนที่มอ อยากเจอเพื่อนๆค่ะ
เหนื่อยใจกับอะไรที่สุด
เหนื่อยใจกับอะไรที่สุดในช่วงนี้ใช่ไหมคะ เหนื่อยใจกับการเรียนออนไลน์ การสอบออนไลน์ มันรู้สึกน่าเบื่อมาก อือฮึ ก็วันนี้นะคะ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับนุ่นไปแล้วในบางส่วน ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานแล้วก็ IG นุ่นด้วยนะคะ จะขึ้นไว้ตรงนี้ ช่วย แล้วเจอกันค่ะ บาย